สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์จัดงานมหกรรมวัฒนธรรมศรีสะเกษสู่ประชาคมอาเซียน ตามโครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวตามอารยธรรมอีสานใต้ กิจกรรมตามรอยเส้นทางอารยธรรมอีสานครั้งที่ หก เพื่อส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้หัตถวิถีมณีวิภา อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมศรีสะเกษสู่ประชาคมอาเซียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ หก ตามโครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว ตามอารยธรรมอีสานใต้ กิจกรรมตามรอยเส้นทางอารยธรรมอีสาน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ โดยมีนายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอกันทรลักษ์ นางมนวิภาโบจราชประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ สภาวัฒนธรรมอำเภอขุนหาญ สภาวัฒนธรรมอำเภอเบญจลักษ์ สภาวัฒนธรรมอำเภอโนนคูน และเครือข่ายทางวัฒนธรรมร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้จังหวัดศรีสะเกษได้จัดงานมหกรรมวัฒนธรรมศรีสะเกษสู่ประชาคมอาเซียนต่อเนื่องเป็นปีที่ หก แล้ว ผลจากการจัดงานในปีที่ผ่านมาทำให้เกิดการนำทุนทางวัฒนธรรมในพื้นที่ มาพัฒนาต่อยอดสร้างสรรค์ ให้เกิดการท่องเที่ยวด้านศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยมีการขยายเครือข่ายจัดงานในระดับอำเภอเพิ่มขึ้น เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรม ให้ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ สร้างงานสร้างรายได้ เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดศรีสะเกษ นับว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างยิ่ง โดยภายในงานมีการจัดร้านแสดงผลงาน และผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม และการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นจากชุมชนคุณธรรม สภาวัฒนธรรม เครือข่ายทางวัฒนธรรม การแสดงวงโปงลาง จากเด็กนักเรียนโรงเรียนขุนหารวิทยาสรรค์ การแสดงศิลปวัฒนธรรมทางภูมิปัญญาท้องถิ่น การแสดงรำจากเด็กนักเรียนโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาในชุดผ้าไทยอนุรักษ์วัฒนธรรม ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าว ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขและจังหวัดศรีสะเกษอย่างเคร่งครัดค่ะ